ปฏิบัติตามมาตรการวิถีใหม่ในการเข้าชมงาน และการนำเสนอของบริษัท Triumph Motorcycle Thailand จำกัด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับอีกแล้วนะครับวันนี้เจอกับผมทั้งวันแน่นอนนะฮะ
ขอความร่วมมือท่านผู้มีเกียรติ และผู้เข้าชมงานทุกท่าน ช่วยรักษาระยะห่าง
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่บูธ Triumph Motorcycle ครับ
ในขณะเข้าชมงาน และการนำเสนอ กรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยค่ะ
น่าจะเป็นบูธเดียวในงานเลยครับที่
ขอบคุณค่ะ
คลุมผ้าทุกโมเดลนะครับที่โชว์อยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Triumph Motorcycle จะเปิด รุ่นอะไรสีอะไรใหม่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและพี่สื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของ Triumph Motorcycle ปีนี้ผมบอกได้เลยหลายคนสงสัยเหลือเกินว่าทำไมเราถึงคลุมรถเยอะขนาดนี้นะครับ เนื่องจากนะครับเดี๋ยวปีหน้าเราจะมาร่วมกัน celebrate นะครับครบรอบ 120 ปีของ Triumph ขอเสียงปรบมือให้กับ Triumph หน่อยเร็ว ตำนาน 120 ปีนะฮะ ฉะนั้นในปีนี้ผมถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราจะเปิดตัวรถทั้งหมด 12 รุ่นครับ มีอะไรบ้างนะครับมี
12 รุ่นนะฮะที่จะ
Modern Classic
เปิดในวันนี้สำหรับ Triumph นะครับเยอะมากๆนะฮะ
Roadster และ Adventure จัดเต็มแน่นอนนะครับสิ่งที่พวกเราได้เห็นกันที่ทั่วโลกได้เปิดตัวกัน
เนื่องในโอกาสการฉลองครบรอบ 120ปี Triumph นั่นเองครับ
เราจัดมาวันนี้ ครั้งนี้แน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดครับ บริษัท Triumph Motorcycle Thailand จำกัด คุณจูน จิราพรสำเร็จกิจเจริญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปอ
คุณจูนสวัสดีครับผมเราอยู่ใกล้กันไม่ได้นะฮะตอนนี้
เราต้องห่างกันนิดนึงค่ะ
ไฟฟ้าเราช็อตกันสองคนนะครับ <laughs> ก็อย่างที่เราทราบกันนะฮะสำหรับผู้บริหารสาวคนเก่งของเราวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับกับการเปิดตัว 12 รุ่นด้วยกันคุณจูน
12 รุ่นค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ 12 รุ่นในครั้งนี้เนี่ย
เนื่องจากนี้เป็นเรื่องงานพิเศษมากๆนะคะสำหรับงาน
ครับ
Motor Expo ในปีนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเข้า Motor Expo เนี่ยของ Triumph ประเทศอังกฤษนะคะ เรากำลังจะประกาศเรื่องของแผนของการครบรอบ 120 ปีนะคะ โดยที่เราเองเนี่ยก็พร้อมที่จะมีแผนการตลาดแล้วก็กิจกรรมมากมายในปีหน้านะคะรวมถึงเราจะเผยโฉมรถคันที่
ครับ
1 ล้านนะคะ ที่ผลิตที่ฮิงลีย์ด้วยค่ะ
ว้า ว
มันพิเศษมากๆ ซึ่งประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ
ขอให้ติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆ
โอเค
12 รุ่นเป็น 12 รุ่นที่ทุกคนรอคอยแน่นอนค่ะ
ใช่นะครับแล้วก็ทั่วโลกก็รอคอยแล้วเราก็จัดกันมาในงานครั้งนี้ด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้น กับตัวแรกที่เราจะเปิดตัวกันเลยนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ New Speed Twin 2021
โมเดลแรกที่เปิดนะครับคือ New Speed Twin 2021 ครับ อยู่ฝั่งนู้นเลยนะฮะ
นี่เลยนะครับเป็นตัวแรกขอเสียงปรบมือให้กับตัวแรกของเราด้วยครับ
รอสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ
มาคุณจูนครับอยากทราบความพิเศษของ New Speed Twin 2021 ด้วยครับ
เอาละ คันถัดไปอยู่ข้างหน้านี้แน่นอน
สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะที่อัปเกรดมาตรฐาน
ครับ
Euro 5 แล้วนะคะสำหรับเครื่อง Euro 5 ของเรานะคะมีเรื่องของตัวสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
มีถึง 100 แรงม้าด้วยกันนะคะซึ่งเพิ่มจากเดิม 3 แรงม้านะคะสำหรับตัว
ครับ
Speed Twin นะคะอันนี้พิเศษมากๆนะคะวันนี้ก็คือต้องพามาให้ทุกคนยลโฉมกันนะคะสวยงามมากๆค่ะคันนี้
ครับ ใช่เพราะว่าแล้วพูดแล้วเหมือนพูดอีกผมก็ไปลองเจ้าคันนี้ที่มายอร์กาที่สเปนมานะฮะถือว่าเป็นรถที่ขับขี่ได้สุดยอดจริงๆไม่ว่าจะเป็นลุครวมถึงสมรรถนะต่างๆนะครับราคาเท่าไหร่ครับคุณจูนครับ
ราคาอย่างเป็นทางการนะคะอยู่ที่ 569,000 บาทค่ะ
569,000 บาทครั
569,000 บาทครับ
บ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ต้องขอไปเร็วๆเลยนะครับเพราะเรามีเวลาน้อยนะฮะตอนนี้เรามากันถึงตัว
Triumph Speed Twin นะฮะ
Bonneville Gold Line Edition นะครับมีทั้งหมด 8 โมเดลด้วยกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลย Bonneville Gold Line Edition
รุ่นถัดมาคือ Triumph Bonneville Gold Line นะครับ น่าจะเปิดผ้าคลุมพร้อมกันทั้งแถวหน้านี้เลยนะฮะ
เน่ ยังไงล่ะครับ custom สุดๆนะฮะ
สวยงามมากๆค่ะ
สวยงามมากๆผมบอกได้เลยว่ามีแค่ จำหน่ายจัดจำหน่ายแค่ปีเดียวเท่านั้นถูกต้องไหมครับคุณจูนครับ
เย้ย
ถูกต้องค่ะความพิเศษของ Bonneville Gold Line Edition นะคะของเรา
ครับ
อะไรครับ
นำมาทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับ 8 รุ่นนี้นะคะจริงๆก็คือสืบเนื่องจากการประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะสำหรับ Street Twin Gold Line Edition นะคะที่ launch ไปเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะคะก็คือ sold out อย่างรวดเร็วนะคะ จัดรุ่นพิเศษนะคะสำหรับตระกูล Bonneville นะคะเพื่อตอบสนองความต้องการของทุกท่านนะคะสำหรับอันนี้เรามีทั้งเครื่อง 900 และเครื่อง 1,200 ซีซีมาให้เลือกชมค่ะ
ถูกต้องนะครับและตัวลายเนี่ยเราเห็นเลยนะครับมันเป็น pin striping นะครับผมแล้วก็ยังมีลายเซ็นของผู้ที่ paint pinstriping ไว้อีกด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วค่ะตัวลายของเรานี้เป็นการวาดสีด้วยมือนะคะเป็นตัว
ถูกต้อง
craftsmanship ของ Triumph นะคะที่มีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นมากๆเลยค่ะ
ครับ มากันถึงเรื่องนี้ที่หลายคนอยากจะรู้ก็ในเรื่องของราคานั่นเองราคาเท่าไหร่ครับคุณจูนครับ
ราคานะคะสำหรับเครื่อง 900 นะคะ ราคาจะเพิ่มจากรุ่นปกติอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ แต่สำหรับเครื่อง 1,200 นะคะ ราคาจะเพิ่มจากปกติอยู่ที่ 28,000 ถึง 30,000 บาทด้วยกันนะคะ
ผมบอกกันเลยนะว่าถ้าเกิดซื้อปุ๊บเนี่ยนะครับ ราคานี่ ขึ้นแน่นอน
แน่นอนต้องสะสมค่ะคันนี้เหมาะสำหรับสะสมนะคะ
นะฮะ ถูกต้อง สะสมแล้วก็สามารถจะขี่ใช้ชีวิตจริงประจำวันได้ด้วยนะครับเอาเรามากันถึงรุ่นที่สายซิ่งผมบอกกันเลยว่ารอคอยกันอยู่ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยจะมาไหมจะมาไหม
ตัว Gold Line Edition ก็จะเป็นในส่วนของโมเดล
จัดเต็มแน่นอนนะครับผมสำหรับ Roadster ใหม่ล่าสุดของเรา
ตระกูล Bonneville จาก Triumph นะฮะที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นแฟนกันมานานนะครับ
Triumph Speed Triple 1,200 RS และ Triumph Speed Triple 1,200 RR
ต่อไปเป็นโมเดลสปอร์ตจาก Triumph ครับ มาดูกันว่าปีนี้ สีสันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวมาฟังสเปคกันแล้วคุณจะงง จัดไปเลยครับคุณจูนครับ
มีแบบเป็น Naked นะฮะ
เริ่มจากตัว RS ก่อนเลยครับ
ค่ะจริงๆทั้ง 2 รุ่นนะคะ ทั้ง Speed Triple RS และ
แล้วก็
ครับ
RR นะคะ เครื่องอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ
Double R
ซึ่งเพิ่มจากเดิม 30 แรงม้าด้วยกันนะคะ
และ RS นั่นเอง
30 ม้าเพิ่มขึ้นน่ะโอ้โห
เป็นโมเดลสปอร์ตที่หลายๆคนก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ
นะคะเอาใจสายสปอร์ต naked นะคะ แล้วก็ 2 รุ่นนี้นะคะ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ ที่เรานำรถ
ครับ
segment นี้นะคะ เข้ามาเปิดตัวนะคะสำหรับเครื่อง 1,200 Speed Triple RS and RR ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะจะมาหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วเราเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นตัว Street Triple
Speed Triple 765
นะฮะแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะลุ้นว่าจะตัว 1,200 จะมาหรือเปล่าแต่มาแล้วแน่นอนนะครับและโอ้โหตัวนี้ผมขออนุญาตเถอะจริงๆต้องยืนตรงนั้นนะขอมาดูตรงนี้หน่อยเถอะเฮ้ยมันหล่อจริงอ่ะเอาใครที่ชอบคันนี้ขอเสียงหน่อยเลยฮะ
สวยมากค่ะ ค่ะ
สุดยอดจริง
คันนี้มีเรื่องของ Cockpit Fairing แบบใหม่นะคะตากลมสวยงามมากค่ะ
ใช่ หล่อมาก ครับพี่เบิร์ดนี่มองตามไม่กระพริบเลยนะครับพี่เบิร์ดครับ
ตอนนี้ที่กำลังเปิดตัวอยู่ก็เป็น Speed Triple นะฮะซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยที่นำคลาส
อยากลองขี่แล้วใช่ไหมครับผมได้ลองแน่นอนนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเรามากันถึงในเรื่องของโปรโมชั่นของเรา
1,200 cc เนี่ยเข้ามานะครับ ปกติจะเป็น Street Triple
ใช่ไหมครับใน
บอก
นะครับ
ปีนี้
ราคานิดนึงค่ะ
ที่เป็น
ขอราคาก่อนนะครับว่าเจ้าราคา2 คันนี้จะอยู่ที่
คลาส เล็กกว่านี้นะฮะคลาสกลางตัวนี้เนี่ย 1,200 cc ครับ
เท่าไหร่เชิญเลยครับ
ครั้งแรกของประเทศไทย แล้วก็ตัว
ค่ะสำหรับ Speed Triple RS นะคะราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่
RR นะครับตัวนู้นสีแดงเนี่ยสวยมากๆนะครับ
699,000บาทนะคะ
สนใจก็มาดูได้เลย
ส่วน Speed Triple RR ค่ะราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่
ครับ
799,000 บาทค่ะ
เฮ้ย
799,000 เท่านั้นเองนะครับ
700,000 กว่าบาทเองอะ
ค่ะ และสำหรับพิเศษนะคะสำหรับที่จองในงานนะคะ
โอ้โหราคาดีมากครับ
10 คันแรกนะคะ Speed Triple RS และ RR นะคะ
ครับ
จะได้รับ Accessory Voucher มูลค่า 10,000 บาทไปด้วยนะคะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย list นะครับผมว่าคุณสมบัติเป็นยังไงนะฮะอัดแน่นจริงๆเดี๋ยวรอเข้ามาถามเซลล์ของเราได้นะครับตอนนี้เรามาถึงรุ่นนี้ผมบอกกันเลยว่าจะเป็นรุ่น top sell แน่นอนของปีนี้เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ย feedback นี่ดีมากเลยนะครับ Adventure ที่อยู่หน้าผมในตอนนี้นะครับ
ถัดไปเป็นโมเดล
Tiger
Adventure ครับ
660 ครับ มาตัว
Tiger 660 มาให้เห็นกันตัวเป็นๆแล้วนะครับสำหรับสายเดินทางท่องเที่ยว Tiger 660 ครับ Middleweight พื้นฐานเดียวกับ
คือหลายคนนี่นะฮะ
Triumph Trident นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย
สงสัยเหลือเกินว่าเจ้า Tiger Sport 660 เนี่ยนะครับ
มาในรูปแบบของโมเดล Adventure Touring ด้วย
มันไซส์ มันจะเป็นยังไงนะผมบอกกันเลยว่าในเมืองคล่องตัวแน่นอนรวมถึงออกทริปได้ด้วย
จากที่ดูแล้วนะครับ เบาะนั่งค่อนข้างเตี้ยเลยนะฮะ
นะครับความ special มันตรงไหนครับคุณจูนครับ
ลองเทียบกับพิธีกรแล้วก็ผู้บริหารของเราได้เลยนะครับ
ค่ะคันนี้ก็ต่อยอดมาจากตัว Trident 660 นะคะ ที่เราเปิดตัวไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะซึ่งจริงๆ
น่าจะขี่ง่ายแล้วก็น้ำหนักเบามากๆด้วยนะฮะ
เราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะทั่วโลกนะคะสำหรับ feedback ที่ดีมากๆสำหรับ Trident 660 นะคะวันนี้ตอบโจทย์กลุ่ม
ครับ
Adventure บ้างนะคะ กับ Adventure ขนาดกลางค่ะ Tiger Sport 660 นะคะ เครื่องยนต์ 660 cc นะคะ 3 สูบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Triumph นะคะ จะเห็นได้ว่าคล่องตัวมากๆนะคะ มีเรื่องของสามารถขับขี่ได้ทั้งในเมืองนะคะ แล้วก็ขับขี่แบบ touring นะคะถังน้ำมันจุถึง
ครับ
17 กิโล
ว้าว
17 ลิตรค่ะ 17 ลิตร
โอ้โห
ค่ะ
นะฮะก็คือเราสามารถออกทริปชิลๆได้อย่าง
ไปได้ยาวๆค่ะ
บิ๊กไบค์ไซส์ใหญ่ทั่วๆไปเลยนะครับ
ไปได้ยาวๆค่ะ
แล้วก็คล่องตัวอย่างที่เราทราบกัน ตอนนี้อยากรู้ใช่ไหมว่าราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ราคาครับคุณจูนครับ
โอเคครับ เข้าสู่ช่วงของการเปิดราคาครับ Triumph Trident 660 เฮ้ย
ราคานะคะราคาอย่าง เป็นทางการนะคะ อยู่ที่ 359,000 บาทค่ะ
โอ้
Triumph
โห
ถูกใจทุกคนแน่ๆนะคะสำหรับ
660
Tiger Sport 660 คันนี้นะคะ
สี่มอเตอร์ไซค์นี่ตบมือกันกราวเลยนะฮะตบมือกันกราวเลยคุ้มค่าแน่นอนนะครับอ่ะนิดนึงนะครับโปรโมชั่นเป็นไงครับสำหรับรถทุกรุ่นในครั้งนี้ครับ
Tiger Sport
รถทุกรุ่นในครั้งนี้นะคะสำหรับงาน Motor Expo นะคะจะได้รับฟรี Triumph Service Package นะคะเพื่อเป็นการมั่นใจสำหรับการใช้รถของเรานะคะแล้วยังมีเรื่องของประกันนะคะ คุณภาพนะคะ2 ปีด้วยกันแล้วก็เรื่องของ
ครับ
Roadside Assistance นะคะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีก2ปีค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไงก็มาถามกันได้นะครับสิ่งที่เราจะมอบให้ในปีนี้ผมบอกได้เลยว่าครบรอบ120 ปีทั้งทีจัดเต็มแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมว่าประโยคนี้เนี่ยเหมาะกับมอเตอร์ไซค์มากๆเลยนะสำหรับ Triumph Triumph for the ride ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งให้กับ Triumph ในปีนี้ด้วยครับ มาร่วมเฉลิมฉลอง 120 ปีพร้อมๆกันนะครับ
เปิดมาราคาดีทุกคันเลยนะครับสำหรับ Triumph Motorcycle
ตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผมถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีด้วยนะครับ
ตัว Tiger 660 ข้างหลังเนี่ยก็อยู่ที่เรท
ท่านแรกเลยนะครับขอเรียนเชิญครับ คุณชลัชชัย
350,000 เท่านั้นครับ
ปะพักพงศ์ครับรองประธานจัด
ตามด้วย Triumph Speed Triple นะครับ 1,200 ก็คือเป็นรุ่นพี่ใหญ่ของโมเดลสปอร์ตจากทาง Triumph ฮะ
งานควบคุมงานด้านการบริหารทั่วไป งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 36 ครับ
ตัวทั้ง RS แล้วก็ RR ครับ
เชิญทางด้านนี้เลยครับผม
แล้วก็มี
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับมาทางด้านนี้นะครับ
Triumph Bonneville ครับ Gold Line คือจะเป็นรุ่นที่มี
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านต่อไปเลยนะครับ
การ paint ถังนะครับด้วยเส้นสายสีทองนะครับทั้งหมดเนี่ย
คุณวราทิตเชยศักดิ์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
เป็นเส้นสายด้วย
มอเตอร์ไซค์เอ็กซ์โปจำกัดนะครับผู้ดูแลโซนรถจักรยานยนต์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
การ paint แบบ handmade ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เรายังมี Speed Twin ด้วยนะครับ 1,200 cc สีใหม่นะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านต่อไปนะครับ
ประจำปี 2021 อยู่ฝั่งโน้นเลยนะครับ
คุณชินศักดิ์กิติอมรกุลครับผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผู้แทนจำหน่ายครับบริษัท Triumph Motorcycle Thailand จำกัดครับ และท่านสุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญคุณวราวุฒิสุขสำราญครับ กรรมการขอโทษนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Triumph Motorcycle Thailand จำกัดครับผม มาแล้วครับมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอ
ประมาณนี้ครับสำหรับ Triumph แน่นอนครับ
ช่วงนี้พอใส่แมสทุกอย่างนี่
ตอนนี้ทีมงานของนิตยสารมอเตอร์คอร์สก็
แรงการหายใจต่างๆ ก็อาจจะมีติดขัดกันบ้างต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ
กำลังเก็บรายละเอียดนะฮะ สี ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ให้ แฟนๆช่องนิตยสารมอเตอร์คอร์สของเราอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะมีทำคอนเทนต์สรุปให้ตามหลังไปนะครับสำหรับบูธของ Triumph Motorcycle ก็ประมาณนี้ครับ แฟนคลาสสิกแฟนสปอร์ต แฟนสาย touring นะฮะตอนนี้ Triumph ฉลอง 120 ปีครับ ด้วย line-up ที่ตอบโจทย์เพื่อนๆ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับผม
ทุกสายเลย น่าจะโดนใจกันนะแล้วก็เขามีโปรโมชั่นเด็ดๆด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ ตามมาชมกันที่ได้ที่บูธของ Triumph ในงาน Motor Expo ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาเยี่ยมชมบูธของเรานะครับในโลกของ Triumph Motorcycle
โอเคครับเราไปดูกันที่บูธถัดไปนะครับว่า จะมีมอเตอร์ไซค์
กับ 12 รุ่นที่เปิดตัวนะครับ
ค่ายไหนที่ โดนใจเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับ แล้วเจอกันครับ